สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 18 ธันวาคม 2563 ครับ มาดูคลิปนี้ครับ กดเงินสดได้ครั้งต่อไปวันที่เท่าไหร่ครับ สำหรับการกดเงินสดเดือนธันวาคม 2563 จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะเหลืออีก1ครั้ง ก็คือวันที่ 22 ธันวาคม 2563 ครับ ผู้ที่จะกดเงินได้ก็คือผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับจะกดเงินสดได้ 200 บาทในวันที่ 22 ธันวาคม ซึ่งเป็นเงินเพิ่ม สำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มผ่านทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก 200 บาทกดเงินสดได้ก็จะได้เบี้ยความพิการเป็นพันโดย 200 บาทนี้มาเพิ่มให้ทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับ 22 ธันวาคมกดเงินสดได้นะครับ แล้วก็เดือนนี้ก็จะสิ้นสุด การกดเงิน ทุกชนิดนะครับแล้วก็ ไปกดใหม่ในเดือนมกราคม 2564 ต่อไปครับ สวัสดีครับ